I am sister, I am sister พอละลาย
โอ้ยใครแว้นเสียงดัง
แต่ลงก็มา อะไรนะ
ใครมันขับรถแว้นเสียงดังเลยเนาะ โอลีลิน
เป็น
โอลีลิน
ว้าวมันทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
บาร์บีคิวไงย่างเลย ถ้าฉันอยู่ตรงนี
ถ้าอยากได้เยอะๆเราต้องกดอย่างนี้
้ โอเคไปไหนลิน ไปกินข้าวใช่ไหม
พอทำให้มันเยอะๆหน่อย
นู้เยอะแล้วนั่นนะ
นี่
อย่าทำอีกไงเอาย่าง
หนูกดลงไป
ย่างไปก่อนยิลินหัดทำสิ ย่างเลยนะ
สุกแล้ว
สุกเอาวางดีๆลินเปิดแล้ว
<laughs> สุกแล้วกิน
ว้าย
<laughs>
ลินร้องเพลงนานกว่าที่เคยให้พ่อฟังหน่อย
ไม่ได้หรอก
ทำไมเหรอ
เพราะว่าหนู ไม่สบาย
ทำอะไรมาปากมันแผลบเลย
ทาลิปป่วย
ทาทำไมล่ะคะ
เพราะว่าแม่เขาให้ทาไป
ทาไปเพื่ออะไรคะ
ทาไปเพื่อไอ้ป่วยป่วย
อุ้ยมันรู้เรื่องเด้
<laughs> คุยไม่รู้
วันนี้ได้ลินไปบ้านกรุงเทพไหม
ไม่ไปหรอก
ทำไมล่ะ
เพราะว่าหนูมี RSV อยู่
โอ้โหไม่ ลิลินไม่ได้เป็น เดี๋ยวไปกรุงเทพกันนะคะ
หนูอยากหาน้องเชอแล้ว
อ๋อคิดถึงน้องเชอเหรอ น้องเชอตัวเล็กตัวโต
กินข้าวเยอะต่อ
เหรอเอ๊ะ
ใช่
น้องเชออยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่บ้านแม่
แม่ใคร
แม่น้องเชอ
อ๋อก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันเนาะที่จะไปเจอกันที่ไหน จำได้ปะ เวลาเจอน้องเชอเจอที่ไหนนะ จำได้ปะ
เจอที่ทำงาน
ที่ทำงานของใคร
ของพ่อแม่
ใช่ แล้วจะเจอใครอีกนะ ไอ้ตู่ลูดล่ะ ตู่ลู่อ่ะ เจอไหม
ไม่เจอหรอก ไม่เจอ
ไอรินคิดถึงเพื่อนคนไหนบ้าง
ไม่คิดถึงแล้วค่ะ
ทำไมล่ะคะ ทำไมหนูไม่คิดถึงล่ะคะ
พอแล้ว
อะไรพอแล้ว
วาง
โอเคค่ะ ริน นี่
หนูไม่อยากยิ้มไม่ ยายเนี่ย